สวัสดีค่ะหนูว่าจะมา รีวิว กระดาษที่ จะปั๊มได้กับสี
ว้าว อ่า อันนี้จะเป็นผลงานศิลปะนะคะ โดยใช้รูปเรขาคณิตเป็นตัวสร้างขึ้นมา ก็จะมีสีโปสเตอร์นะคะ แล้วก็
สีโปสเตอร์
รูปเรขาคณิตที่เป็นตัวปั๊มที่คุณแม่
สีน้ำใช่สีโปสเตอร์
ทำขึ้น อ่าสีน้ำค่ะ อ่า เดี๋ยวน้องเบลช่วยแนะนำว่ามีรูปเรขาคณิตอะไรบ้างคะ นี่นะคะ นี่เป็นฝาที่เราเก็บไว้รีไซเคิลนะคะ
อันนี้แม่ก็จะ
เยอะแยะมากมาย
อันนี้แม่ก็จะทำมาให้
ใช่ค่ะ คุณแม่ทำให้น้องนะคะ อันนี้เป็นรูปอะไรคะ
หัวใจ
หัวใจนะคะ แล้วก็
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็
วงรี
วงรีนะคะ อ่า ก็จะมีหลายไซส์ด้วยนะคะ อันนี้
วงกลม
วงกลม อันนี้ก็ นี่ก็
วงกลมอันเล็ก
วงกลมอันเล็กนะคะ คุณแม่ทำมาหลายไซส์จะได้ สร้างสรรค์ได้หลากหลาย อันนี้รูปอะไรคะ
สี่เหลี่ยม
อันนี้เป็น กี่เหลี่ยมคะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สามเหลี่ยมนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เรียกว่าสามเหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมอะไรคะ
สี่เหลี่ยม ขนมเปียก เปียกปูน
โอเค สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน อันนี้ล่ะคะ
เดี๋ยวก่อนนะขอดู วงรีอันใหญ่
วงรีอันใหญ่ อ่า ต่อไปค่ะ อันนี้ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
สาม
สามเหลี่ยม
โอเค
สามเหลี่ยม
อ่าเหลืออะไร
สามเหลี่ยม
หยิบ หยิบมา หยิบมาให้แม่ดูเลยค่ะ โชว์ทีละอันเลย
หัวใจอันเล็ก
หัวใจอันเล็ก อ่า อีกค่ะ
อันนี้ก็
สามเหลี่ยม อันนี้อะไรคะ
ดาว
ดาว
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม อ่า
อันนี้ก็
อันนี้คืออะไรคะ
สี่เหลี่ยมหลังปู
สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อ่า หมดยัง
หมดแล้
หมดแล้วเย้
ว
แล้วสีเรามีสีอะไรบ้างคะ
สีขาวสีม่วง สีเขียว
แล้วก็
สีฟ้า สีชมพู สีส้ม
โอเค แล้วก็
กับสีน้ำตาลกับสีเหลืองกับสีแดง
โอเค อ้าวเดี๋ยวเรามาเริ่มทำ ชิ้นงานศิลปะกันดีกว่า
มันต้องปั๊มแบบไหนล่ะ
อ่ะเดี๋ยวแม่จะเริ่มต้นให้น้องแม่จะเริ่มต้นให้น้อง ให้ เอ่อทำให้น้องเป็นตัวอย่างนะคะอันดับแรกนะ แม่จะทำเป็นบ้านนี่บ้านจะต้องมี มีรูปเรขาคณิตอะไรคะนึกออกไหม นึกออกไหมบ้านนะคะนี่เราจะเดี๋ยวแม่จะลองใช้อันนี้อ่ะเดี๋ยวแม่ทำเป็นตัวอย่างให้น้องก่อนนะคะ
อืม
บ้านแม่จะเอาบ้านสี บ้านสีชมพู นี
โอ้ย่ ข้างล่าง
บ้านสีชมพูนะคะ
ตั้งว่า
โอ้ยโอ้ยมันดูดมันดูด
ว่าเอาสีเหลือง
โอ้ยแม่ดึงไม่ออกอ่าเสร็จแล้วแม่ก็จะปั๊มลงไปน้องเบล อ่ะน้องเบลเอามือออกก่อนนี่ ปั๊มลงไปที่ตรงนี้นะคะเป็นสี่เหลี่ยมเลยปึ้ง โอ้โห มันไม่ค่อยติดเท่าไหร่เลยอะ
นี่ของมันติด
โอเค อ่ะ
ของมันติด
อ่าเสร็จแล้วแม่จะใช้สามเหลี่ยม ใช้สามเหลี่ยมตัวนี้ นี่ ใช้สามเหลี่ยมตัวนี้นะคะ
น้ำไม่ใช้อันนี้น้ำไม่ใช้อันนี้
ทำเป็น หลังคาบ้าน
น้ำไม่จะใช้สีแดง
ได้แม่ใช้หลังคาบ้านสี สีฟ้า อ่าสีฟ้าอย่างนี้นะคะ ก็แปะลงไป เอ้ยโอ้ยโอ้ยดูซิว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ว้าวเดี๋ยวแปะอีกนิดนึง อีกนิดนึง ว้าวเป็นบ้านแล้วเห็นไหม เป็นบ้านแล้ว บ้านน้อยหลังนี้สวยงามมากมาย แล้วก็
หัวใจ
จะต้องมีประตูบ้านนะคะแม่อยากได้ประตูบ้านแต่ว่าอุ๊ยตายแล้วงั้นประตูบ้านแม่ขอเป็นรูป
ขอสีน้ำตาล
ประตูบ้านแม่ประตูบ้านแม่เป็นรูปอะไรดี รูปวงรีแล้วกันนะคะเพราะว่า
แม่ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ
มันไม่มี สามเหลี่ยมอันเล็กๆสี่เหลี่ยมอันเล็กๆน้องแปะผิดด้านค่ะลูกน้องน้องต้องเอาด้านที่เป็นหัวใจแปะ นี่น้องต้องเอาด้านที่น้องต้องเอาด้านที่เป็นหัวใจแปะ
อยากให้มันเป็น น้ำว่าเอาใหม่
เอ เดี๋ยวจะใช้ ประตูสีขาว นี่นะคะของแม่เป็นประตูสีขาวจริงๆเราใช้เอ่อพู่กัน
โอ้ย
ป้ายๆได้นะคะ
จะไปโดนสีแดงทำไมเนี่ย
เพราะว่าบางทีเรามองไม่เห็น นี่นี่นะคะนี่นะคะ
น้ำมันก็เลอะหมดแล้วเนี่ย
เลอะไปล้างมือก่อนลูก แปะตรงนี้ จึง ได้เป็นประตูบ้านแล้ว เย้เย้เห็นไหมเห็นไหม สวยงาม ต่อไปเราจะทำผลที่เป็นหัวใจ ผลหัวใจเป็นผลสีแดง สมมุติเป็น แอปเปิลละกันนะคะ แอปเปิล
แบบของน้องจะไม่ออกเลยนะตรงเนี้ย
อ่า แอปเปิลจะคล้ายๆรูปหัวใจ หอย ชะเดง แน่ ชะเดง
ของน้องออกอ่ะ
ชะเดง ชะเดง
อืม แล้วมันจะเอา
อ่า
วงกลมที่มันอันใหญ่ๆแต่
เอ๊
แต่มันเป็นแบบเนี้ย
สวยงาม ต่อไปนะคะ โอ้โห สวยงามมาก ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะทำเป็น ทำเป็น ต้นหญ้า อ่า ต้นหญ้า เรามีสามเหลี่ยม เรามีสามเหลี่ยม ก็ไม่เล็กนะ ใหญ่อยู่ แต่เราก็จะเอามาทำเป็นพุ่มไม้ละกัน เรียกว่าพุ่มไม้ ชุบ พุ่มไม้ หนึ่ง สอง พุ่ม อ่า น้องเบลต้องเช็ดผ้าด้วยนะลูก นี่ ได้พุ่มไม้แล้ว แล้วเราก็ จะมีดอกไม้ด้วย ดอกไม้
โอ้โหไม่ได้ ไม่ออกเลยอ่ะ
อ่า อันนี้น้องเบลทำอะไรคะ
อืมปั๊ม
พระอาทิตย์เหรอ ทำอะไรเอ่ย
พระอาทิตย์
ว้าว สวยงามมากเลย
ตรงนี้ อือฮึไม่ได้
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
อ่ะ
พระอาทิตย์มีหลายดวง ไม่น่าถึงร้อน <laughs>
ปั๊มไม่ติดเลย
เอามือจับไว้ ว้าว นี่ เดี๋ยวที่เหลือเป็นให้เป็นฝีมือน้องเบลไปเลย อันนี้น้องเบลจะทำอะไรต่อคะ นี่มีดาวด้วยนะ น้องได้ปั๊มดาวหรือยัง
ปั๊มได้แล้วนี่แล้วจ้า
มาแล้วจ้า
วงลี
วงรี
วงลีต้องหลังก่อน
ค่ะลูก
กลายเป็นสีน้ำตาล สี
อันนี้ทำเป็นอะไรคะเนี่ย
บ้าน
เป็นบ้าน
ดูผลงานของน้องเบลสิจ๊ะ
ว้าว นี่นะคะผลงานของน้องเบล ความสนุกสนานเลย อันนี้น้องเบลเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเป็นภาพอะไรคะ
มันเป็นผ้าฟ้าที่น้องเบลทำจาก ลูกไม้
อืม เป็นภาพ เอ่อ จักรวาลของน้องเบลนะคะ ส่วนบ้านกับต้นไม้นี่ก็แม่ทำเป็นตัวอย่างให้น้อง สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวแม่ขอจับหน่อยมัน เออ เอาให้มันตรงๆ อ่า สวยงามมากเลย สุดยอด
เอาใส่ในแฟ้ม
อ่า ใส่ในแฟ้มเลยนะคะ
ใส่ในแฟ้มของพี่พลอยก็ได้
นี่ เดี๋ยวแม่
ใส่ในแฟ้ม
ชู
ของเบลหนึ่ง
นี่เป็น นี่นะคะ
แค่